หรือหัวใจเพราะฉันนั้นเดาไม่เป็นและฉันคงดูไม่ออกว่าเธอจะมา
สวัสดีจ้าทุกคน แม้ว่าปีนี้นะอาจจะไม่ได้ดูถ่ายทอดสดเลยรู้ป่ะ line up ของ GMMTV ปกติไม่มีพลาดนะ ต้องดูสดแล้วก็จะต้องได้ดู trailer สำหรับปีหน้า ครบทุกเรื่องแล้วเราก็จะมาทำโพลสองคนว่าเรื่องไหนที่เราอยากดูที่สุด
เออ
ของแต่ละปี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาสุดท้ายๆ
เออ
จริงๆ หรือล้ำเข้าไปสู่พุทธศักราชใหม่ทุกทีเลยนะ
ใช่เออ ใช่
ก็ แต่เรื่องที่เราไม่ได้โหวต ก็ดีเกินเหตุเกินผลขึ้นมาอีก เป็นรสชาติที่ชอบขึ้นมา ม้ามืดขึ้นมาอีกก็มีนะ
ใช่
ก็มันก็เป็นอะไรที่ดูล่วงหน้าไปก่อน แล้วมันจะสนุกในการดู GMMTV ตลอดทั้งปี
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เขาก็จัดไปแล้วเนาะ
อืม
ก็อาก็พลาดดูไป
ไม่ได้สดใช่
แต่เจสซี่ก็บอกว่าปีนี้เนี่ยเหมือนถ่ายทอดสดมันจะสั้นกว่าเดิม อันเนื่องจาก
เขาแบ่งเป็นสอง part
แบ่งเป็นสอง part ของปี
เขาเรียก
กึ่งแรกกับกึ่งหลังของปี
ใช่
ไอ้ที่เราได้ดูกันไปเนี่ย จะเป็น trailer ของครึ่งแรก
part หนึ่งเขาเรียก part หนึ่ง
part 1ว้าว เป็น part 1แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะจัด line up อีกเหรอ
น่า
เพราะมันจำเป็นนะสำหรับบริษัทใหญ่ว่าเขาจะมีมหรสพเรื่องใดบ้าง
จะมีอีก อืม
แล้วต้องการผู้สนับสนุน ที่จะไปสนับสนุนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำครึ่งครึ่งก็ดีเหมือนกันเนาะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะดูไปดูมาเนาะแล้วก็เราก็ไม่ต้องรอนานด้วยเนาะ
ค่ะ วันนี้ประเดิมเรื่องแรกขอหยิบเรื่องนี้มาให้คุณอาดูก่อน
เป็น trailer จากเรื่อง
My Love Mix Up
เขียนรักด้วยยางลบเหรอ
ใช่ เขารีเมคมาจากของญี่ปุ่น
ฮะ
เคยเปิดให้คุณอาดูแต่ได้ว่าเออ
อ๋อน้องรู้น้องรู้น้องดูจนจบแล้ว
ใช่นั่นแหละ
ที่มันชื่อเหมือนกันแล้วมาเขียนไปบนยางลบอุกอิกจัง
ใช่ใช่
อิกคุงอิก
เออไอดักคุงอะไรเนี่ยนะเออ
เอ อ
อันนี้ก็จะมาเป็น เจมิไนน์โฟร์ทค่ะ
ว้ายเอาแล้วกลับไปสู่เรื่องราวในชั้นเรียนกันอีกนะ
อีกครั้งอ่ะเราไปดู
อ่ะขอดูหน่อย
น้ำตารอคอย
มีความเชื่อว่าถ้าเขียนชื่อคนที่เราแอบชอบลงไปในยางลบ ความรักของเรา จะสมหวัง
น่ารัก
ผมชื่อตอม นี่มัดหมี่
มัดหมี่กับอะตอม
ผมแอบชอบมาตั้งแต่ม.4 วันนี้ผมจะเขียนชื่อเขาลงในยางลบ เชี่ย เขาอยู่ไหนวะ
อะตอม อืมยืมของเราก่อนก็ได้นะ เราไปดิ
สวยใจดีมีน้ำใจ
ฮะ ไอกองทัพ เฮ้ย
นี่ของมึงเหรอ
ไม่ใช่ อ๋อ นรกเวงอ่ะ มันมี อยากรู้ว่าทำไมถึงชอบมันวะ
ก็ เขาดูเก่งดีอะ แถมยังใจดีเป็นที่หนึ่งด้วย
ไม่เอาอย่ามองงี้ แม่เราไม่ให้เลี้ยง
นี่มึงไม่มีกำพืชเหรอเนี่ยแมว
มึงสนิทกับไอ้อะตอมใช่ปะ ไอ้อะตอมเป็นคนยังไงวะ
เป็นคนที่ตรงข้ามมึงทุกอย่างอะแม่ง เด๋อ ขี้กลัวเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าจะมีอะไรที่มันเหมือนมึงก็คงเป็นความใจดีมั้ง
ขอโทษทีนะแม่เราแพ้ขนแมวอ่ะนี่ไม่ร้อนละ โอ้ย โอ้
แล้วเซ็ตลมยังไงวะ
กูอยากจะเคลียร์กับมึงเรื่อง ชื่อบนยางลบอ่ะ
ไว้เดี๋ยวกูเก็บไปคิดดูนะ
เหรอ
มึงรอกูหน่อยนะ
คิดว่าคนเราจะเปลี่ยนไปชอบอีกคนนึง โดยเพราะเรื่องเข้าใจผิดปะวะ
เชี่ยอย่าบอกนะมึงโดนกองทัพมันตกแล้วอะ
เฮ้ย
เลิกลากแล้วมึงอะ
ไม่ใช่เว้ย step ต่อไปรีบใช้ยางลบให้หมดแล้วยางลบจะเสก moment ให้เรา
โดนเสก moment
เฮ้ยมึงรู้สึกยังไงกับอะตอมกันแน่วะคำว่าชอบของมึงเหมือนของมันไหมวะ
ถ้ากูบอกมันแล้วกูโดนปฏิเสธขึ้นมาแม่งไม่เจ็บกว่าอีกเหรอวะ
ถ้ามึงเก็บไว้อย่างนี้นะเว้ย มึงยังไม่มีวันสมหวังนะฮะ
โชกุนน้องป่าน
มึงลบรอยดินสออะมึงลบได้นะเว้ย แต่มึงลบความรู้สึกที่มึงมีให้มันได้หรอ
เพราะฉันมีแต่เธอ ทั้งหัวใจ
ยางลบก้อนเนี้ยไม่ใช่ของกูแต่ความรู้สึกที่กูมีกับมึงอ่ะ มันคือเรื่องจริงเว้ย ไอ้กองทัพ กูเนี่ย
เรื่องยางลบจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด แต่ความรู้สึกของกูกับมึง กูว่าตรงกันนะเว้ย
เพราะฉันมีแต่เธอ ทั้งหัวใจ
โอ้ยมือเปียกเลย
เป็นเลย น่ารัก
ก็อย่างน้อยครึ่งปีไหวไหม <laughs> คือถ้าเกิดแบบมัน line up ยาวๆทั้งปีอ่ะมีสิทธิ์เรื่องนี้ไปอยู่ท้ายปีก็ด่าไม่ได้นะ
เออ
<laughs> แต่ว่าอันนี้มันแบบ
เออรอไม่นาน
ครึ่งอ่ะก็คงรอไม่นานหรอกเพราะว่ามันคงจะ plan เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
อืมอุ้ยร้อนเลยอ่ะ
อืม
ก็แต่จำได้อะเคยดูแล้วดูคือของญี่ปุ่นแล้วน่ารักอย่างจัดเลยน่ารักอย่างจัดคือตัวเอกฝ่ายที่โดนชอบอ่ะไอกองทัพอ่ะ
ค่ะ น่ารักมาก เออ
เป็นคนจิตใจดีเหลือเกิน
อืม
ไอ้คน ฝ่ายที่ไปชอบเขาอ่ะ สับสนอลหม่านมากๆเออ ดีแล้วก็แบบบริบทของไทยอย่างเงี้ยเนาะคือมันไม่จำเป็นต้องตัวละครต้องเหมือนกันอ่ะ
อืม ใช่
มันก็จะเป็นความสดใสของวัยรุ่นไทยอ่ะ หรือแบบคำทรงคำศัพท์แบบกูว่ามึงโดนในกองทัพตกแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็มันก็ได้ไปได้กลิ่นขมิ้นนะ
อืม
ได้กลิ่นกระเทียมแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดีแล้วก็คิดถึงเจมิไนน์โฟร์ทมากๆนี่มันจะปีนึงแล้วนะ
อืม ใช่เออ
1 ปีที่ผ่านมาก็คือมีข้าวพระจันทร์มันไก่ ใช่ปะ
ใช่ซึ่งเรื่องออนพร้อมกันเลยกับประธานตอนนั้นอะ
ก็ต่อกันนิดนึงอ่ะคือไม่ให้หายใจหายคอเลย
อืม เออ
แล้วจากนั้นก็คือ เป็นศิลปินนักร้องนักเต้น <laughs> รับงานแบบ
แล้วก็เป็นเออเน้น ออกงาน
คอนเสิร์ตอะศิลปินออกคอนเสิร์ตอะแล้วพี่แกร้องเต้นอะไรแบบโคตรเก่งเลยเออ
เออ ใช่
ออกเพลงไม่หยุด
อืม
อืม
วันงานแถลงข่าว <laughs> โฟร์สร้างเรื่องอีกแล้ว
ทำไมจ๊ะ
มัวแต่เมาทำไมร่วงลงพื้นแล้วแบบ แล้วตากล้องคงตกใจแล้ว
ผมอะนะ
ปัดกล้องกล้องก็สั่น
เรื่องเนี้ยเราอุ้ยโฟร์
โอลหม่านอีกแล้ว
ขอโทษ ขอโทษครับ
คือ
คือโฟร์นี่มัน
ตำนานอีกแล้ว
โมเมนตัมเหรอ
สร้างเรื่องอีกแล้วไปงานไหนจะชอบแบบ
อ่าฮะ
ทุกงาน
ไปจิ้มแก้มท่านประธานบ้างอะไรบ้าง
เป็นต้นเหตุ
ยังไง ขอโทษครับขอโทษครับเธอไม่พอใจอะไรก็บอกดี
มางานแล้วก็ใส่เสื้อกลับด้านกลับ ด้าน
<laughs> เป็นคนมีตำนานเสมอ
มีคนเป็นตำนานเออสนุก
ความน่ารักธรรมชาติของเขาอะเนาะ
ก็เลยเหมาะกับบทนี้นะ ต้องแบบ
จริง
ซุ่มซ่ามนิดๆเออ
ใช่เลยอะ ก็ติดใจอดใจรออีกสักหน่อยนะเราก็จะได้เจอกับเขา
อืม
ก็ดีใจที่เห็นแบบความสำเร็จของพวกเขา
ใช่
แล้วก็น้องก็มีวิดีโอแบบ คือแฟนๆก็มีวิดีโอตัดมาฝากสั้นๆใน
อืม
TikTok อย่างเงี้ยอาก็อาศัยได้ดูตามนั้นน่ะ
อืม ยังคิดถึงบรรยากาศที่มาโซฟาตัวนี้อยู่เลย
น่าเอ็นดูเหลือเกินเนาะ
เออ อ่ะก็รอดูด้วยกันนะคะ
จ้าก็จะมีความสุขกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะอ่ะงั้นวันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ความคิดถึงถึงน้องๆกันก็แล้วกันเนาะ
เออ เดี๋ยวเรื่องอื่นคนต้องมาขอแน่เลยใจเย็นนะคะเดี๋ยวทยอยทำให้
ใจเย็นๆนะคะน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรวะมา
เออ
ต้องเพ่นก่อนนะจ๊ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้อย่างไรนะ